คุณผู้ชมไปที่หาดใหญ่นะครับนะยังคงน้ำท่วมกันอยู่แล้วก็ไหนๆเราพูดแต่ถึงหาดใหญ่แล้วก็ได้พูดถึงคุณบีด้วยว่าไม่ได้ติดน้ำท่วมหรือว่าลงไปดูน้ำท่วมที่บ้านที่หาดใหญ่แต่อย่างใดคุณบีลาพักร้อน
ลาพักร้อน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวกลับมาวันพฤหัสเนาะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่สถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ยเมื่อวานนี้มันก็มีนาทีระทึกที่เขาแชร์กันนะในโลกออนไลน์เพราะว่าเสียงระเบิดเนี่ยดังสนั่นเลยนะเพราะว่ามันเป็นเสาไฟฟ้าที่ล้มลงไปแล้วก็หม้อแปลงเนี่ยมันไปจุ่มลงไปในน้ำนะระเบิดตูมสิฮะงานนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็จริงๆแชร์กันหลายเพจนะฮะไม่ใช่แค่ Army Military Force นะครับก็มีข้อความบอกว่าเสาหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยล้มระเบิดน้ำท่วมหาดใหญ่ซึ่งก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นเยอะเลยนะครับนอกจากที่บอกว่าภาพค่อนข้างน่ากลัวแล้วเนี่ยก็ตั้งคำถามว่า น้ำมันไหลเชี่ยวอย่างเงี้ยเห็นไหม
เออ
ทำไมถึงไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้านะครับก็เรื่องนี้
ค่ะ
คือในเวลาต่อมาในเวลาต่อมาแล้วกันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหาดใหญ่ก็แจ้งปลดดับกระแสไฟฟ้า 22 จุดที่น้ำท่วมสูงแล้วก็จะมีการประเมิน ตัดกระแสไฟจุดอื่นๆเพิ่มเติมนะเพื่อความปลอดภัยนะครับก็มีลิสต์ออกมาแล้วก็แชร์กันนะในพื้นที่นอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านที่เขาโพสต์ขอความช่วยเหลือครับตอน 16:30 น.
โอ้โฮ
นี่เขาบอกรบกวนกู้ภัยในพื้นที่เข้าช่วยเหลือด่วนครับ คนอยู่กับงูไม่สามารถออกไปได้เพราะว่าน้ำท่วมในบ้านมีเด็กด้วยแล้วก็ให้บ้านเลขที่มาเรียบร้อย
โอ้ ค่ะ
นะพิกัดต่างๆนะอยู่ที่ตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เดี๋ยวนะคุณ
นี่
คนหนีน้ำงูมันก็หนีน้ำมาเหมือนกันนะ
เออ
นี่นะ
โอ้ย
จากนั้นเนี่ยเวลาประมาณทุ่มหนึ่งปรากฏว่ามีอาสากู้ภัยเข้าไปช่วยนะแล้วก็จับงูเหลือมแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ก็เห็นบอกจับกันคร่าวๆนี่น่าจะ4 เมตรได้ตัวใหญ่เลย นะมาแบบเป็นบ้องตันๆเลย
มันทำให้นึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Anaconda เลย
<laughs> นี่นะฮะ
อืม
งูมันก็หนีน้ำเหมือนกันสัตว์มันก็รักชีวิตของมัน
ค่ะ
ค่ะ
พูดถึงประโยคนี้หลายคนอาจจะเห็นโพสต์ที่แชร์กันในโลกออนไลน์แล้วก็เป็นภาพที่แชร์กันเยอะเลยโอ้โหบางคนเห็นแบบนั่งดูแล้วมัน
ค่ะ
อา
แบบ ซึ้งเหลือเกิน
ค่ะ
นะที่สุดแล้วก็มีจากทางตำรวจไซเบอร์นะมาประชาสัมพันธ์กันว่าเอ๊ะกันหน่อยก่อนแชร์นะครับว่าภาพที่คุณเห็นแล้วมันดูน่าโอ้โหมันดูแบบ
อืม
อืม
มันดูมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยเยอะเหลือเกินเนี่ย
ค่ะดูมี story นะ
มันเป็น AI หรือเปล่า
อุ้ยดูซิหมามันใจดีช่วยแมวมันโอ้ยนู่นนี่นั่น
คาบแมวมาแล้วดูตามันอ้อนวอน
ไม่ใช่นะ
อืม
ค่ะค่ะ
ช่วยชีวิตพวกเราด้วยอย่างเงี้ยไหมนี่นะ ก็เช็คกันก่อนเพราะว่าบางทีเป็น AI แล้วก็นี่ฮะมีเพจของพรรคประชาชนที่สงขลาที่หาดใหญ่เนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหยุดใช้ AI ทำรูปสัตว์ช่วงน้ำท่วมเพราะว่ามีเคสงูตัวใหญ่เข้าบ้านประชาชนกู้ภัยเข้าไปล่าช้าเพราะมีคนไปเม้นบอกใต้โพสต์ว่าเป็น
อืม
AI
อ้าว
AI หรือเปล่านู่น
พอมา
ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบ
นี่
เออ
นึกออกไหมฮะ
แต่ยุคนี้อะนะเออค่ะ
นี่นะ นี่นะฮะแล้วมันก็มี AI เยอะเลยคุณผู้ชมมี AI สารพัดสัตว์เลยเอามาให้ดูกันจะได้เห็นว่ามันเป็น
อืม
AI ที่ทำได้จริงๆแล้วมันก็เอาจริงมันก็เนียนมากอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือเป็นภาพต้นทางเนาะที่เขาแชร์กันเป็นน้องหมาคาบแมวแล้วก็
อา
ค่ะ
ทำมาเป็นมีวันที่ด้วยนะ
ใช่ๆๆ
พิกัดข้างล่างเขียนเป็นสงขลาด้วยนะ
อา
วันที่เวลาด้วยนะ
เนี่ยไอ้ตรงจังหวะของการที่น้องหมามันเอาขาหน้าขึ้นมาไว้ที่ตรงกาบเรือเนี่ยมันเอ๊ะแล้วนะ
มันดราม่า
มัน drama แล้วนะ
แล้วเอาดูวันที่นะแต่พี่รุ้ตรงวันที่นะคุณดูตรงวันที่นะ
เออ นี่ๆๆๆ
เนี่ยอันเนี้ย อันนี้ก็คือเราต้องเอ๊ะหนักๆเลยนะคุณผู้ชมในความเป็นจริงมันจะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่อะนะ
อันนี้
เขานั่งเรือกันนะแต่ว่าแมวเดิน
นี่ดูคุณดูเอาปะล่ะหมูเด้งก็ช่วยน้องได้
อ่ะอันนี้ขำละอันนี้เข้าใจได้อันเนี้ยขำแล้วรู้แล้วแหละว่า
อันนี้
AI แน่ๆ
ยังไม่พอเอา
โอ้
อันเนี้ย AI แน่ๆ
จระเข้ไปอีกอันนี้ คุณผู้ชมยังดูว่าคนไทยมีความคิดสร้างสรรค์ได้แค่ไหนอ้าว นี่ไดโนเสาร์ไปเลยให้รู้ไปเลย
เออ
นะแล้วก็ลองดูตรงวันที่นะฮะแต่ภาพน้องหมาเหมือนกัน
เหมือนเดิมเนาะ
ไป8 PM เนี่ยคือ2 ทุ่มนะ
อา
ค่ะ
2 ทุ่มแล้วมันทำไม
ทำไมสว่างเออ
สว่างเงี้ย นี่ฮะ
คืออะไรพวกนี้คือเราตั้งข้อสังเกตได้แหละว่ามันรู้เลยว่าเป็น AI อย่างไดโนเสาร์จระเข้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างหมาคาบแมวแล้วไปส่งให้เจ้าหน้าที่อันนั้นน่ะมัน
เออ
มันก็เหมือน
เดากันยากอ่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นอย่าทำเลยนะคะอย่าเป็นการซ้ำเติมเจ้าหน้าที่หรือว่าคนเดือดร้อนเลยเพราะอย่างที่บอกก็
มันก็เหมือนใช่ไหมฮะ
อืม
คือพองูเข้าบ้านเขาจริงอ่ะเจ้าหน้าที่ต้องมานั่งเอ๊ะกันก่อนอีกว่าของจริงหรือของปลอมหรือ
จริงไม่จริงเนี่ย
แทนที่
AI เนี่ย
เออ
จะได้รีบพุ่งไปช่วยเลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ครับย้ำอีกทีเหล่านี้เป็น
ค่ะ
AI นะครับนะอันนี้ก็ด้วยนะครับเนี่ย 2 ทุ่มเนี่ยดู
อืม
8:16 PM เนี่ย2 ทุ่ม
สว่างเชียว
มันต้องมืดแล้วนะ
อ้าว ไปกันต่ออย่างใจกลางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับอย่างที่ถนนสามชัยถนนสุภสารรังสรรค์ก็ยังคงน้ำท่วมสูงแต่ว่าระดับน้ำเริ่มลดลงครับนะแล้วหลายคนก็คืออยู่ท่ามกลางความมืดจุดเทียนกันเลยเพราะว่าโดนตัดกระแสไฟฟ้าครับ
ค่ะ
นี่เราก็อยู่ท่ามกลางความมืดเลย
ค่ะใช้เทียนค่ะใช้เทียนอยู่ค่ะ ใช้เทียนเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยอยู่วันนึงไปหามาวันนั้นพอดีก็เผื่อหลานกับน้ำหลานอยู่ฝั่งโน้นน้ำเข้าบ้านเติมน่าว่าแถวสามชัยน้ำเยอะ ก็พอดีก็เข้ามาฝั่งนี้มาพักอยู่นี่ก็พักนี้ก็โดนน้ำละพอดีไปก็อยู่อุ่นใจกัน
ดิฉันเห็นผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณต๋อมเตชวัฒน์เนี่ยที่ออกไปทำข่าวนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ย
ครับ
ในมุมหนึ่งบ้านเขาก็เดือดร้อนนะคะ
เอารอ
ค่ะ
ต้องอพยพลูกอพยพเมียไปอยู่ที่อื่นเหมือนกันแต่ว่าตัวเองก็ต้องทำหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะคือความ
ท่วมด้วย อ๋อฮะ
คือในมุมนึงก็เนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารอาสาสมัครนักข่าวในพื้นที่ไม่ว่าจะสถานการณ์ยังไง
ทุกคนก็เป็นผู้ประสบภัยท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะแต่ว่าด้วยหน้าที่นะคะส่ง
ถูกต้อง
ครับ
กำลังใจให้นะคะขณะเดียวกันเมื่อช่วงประมาณทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาช่วงค่ำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางทหารกองทัพภาคที่ 4 เสริมรถยกสูง 46 คันเข้ามาเตรียมพร้อมนำออกไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสงขลาในช่วงกลางคืนค่ะก่อนที่จะปล่อยขบวนรถกระจายกำลังออกช่วยเหลือชาวบ้านพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าระบุว่าตอนนี้ชาวบ้านยังได้รับความเดือดร้อนกันอยู่เพราะว่าติดอยู่ในพื้นที่อีกจำนวนมากเลยอย่างพื้นที่ตำบลหาดใหญ่ในตำบลหาดใหญ่ในนะคะมีที่ตำบลคอหงด้วยน้ำท่วมสูงกว่า2 เมตรเลยค่ะ
สถานการณ์น้ำนะครับมันเปลี่ยนจากปีอื่นๆ แต่ก็ยังไม่เท่ากับปีที่มันท่วมใหญ่ในปี 14 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างน้อยแต่มันเป็นวงกว้างมากกว่า ในสถานการณ์น้ำแต่ผมคิดว่าคงจะน่าจะคลี่คลายภายใน 2-3 วันนี้นะครับ แต่เราต้องระดมช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ครับ
ภารกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนำรถยกสูงเข้าไปรอรับนักศึกษาจากประเทศมาเลเซียจำนวน 40 คนที่ศูนย์พักพิงนะคะเพื่อไปส่งด่านชายแดนไทยมาเลเซียกลับประเทศเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยขณะเดียวกันในช่วงเวลา 18:30 น.ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะก็ลงพื้นที่กันเป็นวันที่ 2 ละไปให้กำลังใจผู้ประสบภัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนเทศบาล 4 วัดคลองเรียนโดยนายกรัฐมนตรีท่านบอกด้วยว่าศูนย์อพยพและศูนย์พักพิงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เตรียมรถจ่ายไฟประจำทุกศูนย์แล้วเตรียมอาหารให้ครบทุกมื้อพร้อมเตรียมเงินเยียวยาครอบครัวละ 9,000 บาทด้วยค่ะ
โอ้โหทุกคน ระดมกำลัง นะครับ เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็ชรบ นะครับอส เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็กระจายกำลังลงไปในพื้นที่ เราต้องทำให้เขามั่นใจของว่าบ้านเขาปลอดภัยนะตรงนี้เราจัดเวรมันเป็นสิ่งที่เรา อยู่ในแผนเผชิญเหตุของผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่แล้ว
อืม
นะคะท่านภรรยาท่านก็ไปด้วยทุกลงพื้นที่ด้วยทุกที่เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
จากนั้นในช่วงเวลา 19 นาฬิกาค่ะนายกรัฐมนตรีและคณะก็เดินทางต่อไปที่ศูนย์บัญชาการเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งก็เป็นศูนย์พักพิงไปเยี่ยมชาวบ้านพร้อมสำรวจโรงครัวด้วยนะ
อืม
กำชับให้นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่จัดหาอาหารให้เพียงพอให้ทำกับข้าวเยอะๆเลย
อืม
ไม่ใช่แค่ไข่ต้มแล้วก็นายกท่านก็โชว์ฝีมือเองผัดมาม่าไส้กรอกไก่ให้ผู้ประสบภัยได้กินกันนะคะรวมถึงตักให้รัฐมนตรีได้ชิมด้วยค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่บอกว่าทำไมที่หาดใหญ่ปีนี้น้ำท่วมหนักที่สุดบางคนบอกว่าในรอบ
ค่ะ
25 ปีนะครับก็มีการวิเคราะห์ของ ดร.สนธิ คชวัฒน์นะครับนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพจากชมรมนักวิชาการสิ่งแวดล้อมไทยก็ได้โพสต์นะอธิบายบอกว่า 3 ปัจจัยหลักทำไมหาดใหญ่ถูกท่วมหนักเพราะว่า 1 เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ
อืม
รับน้ำมาจากทุกทิศทุกทางแล้วก็ไหลผ่านอำเภอหาดใหญ่ก่อนจะลงสู่ทะเลสาบสงขลาต่อไป 2 สภาพอากาศที่แปรปรวนฝนตกมากกว่าปกตินะหนักตั้งแต่ 19 ถึง 22 พฤศจิกายน รวม 3 วันเนี่ยสะสมได้ถึง 595 มิลลิเมตรซึ่งมากกว่าปี 43 แล้วก็ปี 53 ซึ่งตอนนั้นสูงสุดคือ 515 มิลลิเมตรเอาลองนึกภาพ
อืม
515 มิลลิเมตรนะตอนนั้นที่ก็หนักแล้ว
ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ย 595
อืม
โอ้เยอะอยู่นะครับและ 3 การบริหารจัดการน้ำการคาดการณ์การเตรียมการรับมือแล้วก็การแจ้งเตือนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีนักนี่ก็เป็นสาเหตุนะที่ก็มีการวิเคราะห์กันว่าทำไมปีนี้หาดใหญ่คืออย่างตะกี้ที่อ้างอิงจาก
อืม
ท่าน รองแม่ทัพนะท่านบอกว่าปีนี้คืออาจจะไม่ได้สูงแต่มันขยายวงกว้าง
อ๋อ
ค่ะ
มัน
ขณะเดียวกัน
ก็ทำให้มีคนเจอเยอะเนาะ
ใช่ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเมื่อไม่นานมานี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของเพจเจ๊ม้อย
นะ
V+ เนี่ยมีการโพสต์ไว้เคสนี้บอกว่าเป็นเคสด่วนนะคะคือรถเสียแล้วก็มีคนติดอยู่ในรถ4คนออกมาไม่ได้ฝนก็กำลังตกเรื่อยๆน้ำกำลังขึ้นเรื่อยๆอีกตอนนี้ยังคงติดอยู่ในรถน้ำขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่หน้าปตท.หาดใหญ่นะคะที่ทางด้านของโรงแรมอัลฟาฮัชนะคะตอนนี้รถกำลังจะจมแล้วต้องการความช่วยเหลือด่วนมากนะคะแฮชแท็กกำลังจะจมด้วย
โอ้ อันนี้เจมอยใช่ไหมฮะ
เจ๊มอย
เดี๋ยว
อืม
ค่ะ
ลองเข้าไปดูว่าแบบยังไงเพราะว่ารูปข้างๆเนี่ยคือเขาแคปมาจาก Google เฉยๆนะไม่ได้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่กลางวันสว่างๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แต่ให้เห็นภาพเฉยๆว่าเนี่ยหน้าโรงแรมนี้นะคะ
ค่ะ
ครับเจมอยลงไว้เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว
เรา ค่ะ แล้วจุดนี้เป็นจุดที่กระแสน้ำแรงด้วยนะคะไม่รู้ว่าตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วหรือยังไงนะคะก็ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วนะคะพี่สจีของเราก็บอกว่าที่สตูลเองรอบนี้ก็หนักมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ